สวัสดีครับ
เอ็งมาหาใครวะ จบแค่ม.3 ยังจะกล้ามาเล่หาสมัครงานอีกเหรอ
งานสวนผมทำได้ครับเฮีย สวัสดีครับ
เอ็งมาหาใครวะ
ผมเป็นคนที่โทรเข้ามาเมื่อวานครับ
ใช้มันสมองบ้าง คนโทรมาเป็น10 สาย100 สาย ใครจะไปรู้ว่าเอ็งเป็นใครวะ
คือผมมาสมัครเป็นคนสวนครับ
เอ็งจบอะไรมาวะ
ที่บ้านผมยากจนผมจบแค่ม.3 ครับ
จบแค่ม.3 ยังจะกล้ามาเล่หาสมัครงานอีกเหรอ
งานสวนผมทำได้ครับเฮีย
ดูหน้าตาเองอะเหมาะกับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวบ้านนอกมากกว่า
พ่อผมไม่สบายที่บ้านผมไม่มีเงินครับ
อย่ามาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ปัญหาชีวิตใครไม่มีบ้างวะ
ผมขอโอกาสหน่อยครับบ้านผมลำบากจริงๆ
มึงนี่คุยไม่รู้เรื่องจริงๆ ภาษาไทยเขาอ่านว่าคอควายเข้านามึงเนี่ยเข้าเมืองเฉยเลยนะ มึงไม่เหมาะกับบริษัทนี้ มึงกลับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบนดอยดีกว่า ไป
เดี๋ยวก่อนคุณโก ทำไมพูดจาดูถูกเขาแบบนี้ เขาอุตส่าห์มาหางานทำ ประทานชีวิตดูแลครอบครัว ไม่รับก็จบ ทำไมต้องพูดจาแบบนี้ ทำร้ายจิตใจเขา คุณยังมีจิตใจความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
ก็มันจบแค่ม.3 นี่ครับ
คุณโก เอ็งต่างอะไรกับภาษาไทยที่เขาเรียกว่าวัวลืมตีน
ผมขอโทษครับเฮีย
ขอโทษนั่นเหรอ ขอโทษง่ายจังเนาะ ตอนพูดทำไมไม่รู้จักคิด คุณรู้ไหม คำพูดของคน ฆ่าคนได้โดยไม่ต้องใช้มีดใช้ปืน คุณครับ พรุ่งนี้เข้ามาทำงานได้เลยนะครับ
แต่ผมจบแค่ม.3 นะครับ
ไม่เป็นไรครับ คนที่เรียนจบสูง ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนดีเสมอไป สู้ๆนะครับ ผมให้โอกาส
ขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสผม